สวัสดีครับจรัญ service นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แนะนำการตรวจเช็คซ่อมบอร์ดเครื่องซักผ้ายี่ห้อ Samsung นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวในอาการเสียก็คือเครื่องซักผ้าไม่ทำงานนะครับ แต่สามารถสั่งโปรแกรมการซักได้เป็นปกตินะครับ ขั้นตอนในการตรวจเช็คก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ช่างจรัญก็พยายามทำคลิปเป็นตอนสั้นๆนะครับ แนะนำในการตรวจเช็ค แนะนำในการซ่อมบอร์ดเครื่องซักผ้ายี่ห้อ Samsung นะครับ ท่านดูตามคลิปของช่างจรัญก็สามารถซ่อมได้ด้วยตนเองเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้กดปุ่ม power นะครับ เพื่อทำการตรวจเช็คระบบไฟฟ้านะครับ ถ้ากดไปแล้วมีไฟโชว์ standby แสดงว่าระบบไฟฟ้าของโปรแกรมเนี่ยทำงานเป็นปกตินะครับ ลำดับที่สองนะครับ ให้กดปุ่ม start เพื่อสั่งงานโปรแกรมการซักนะครับ หลังจากที่กดปุ่ม start เข้าไปแล้วนะครับ ช่างจรัญจะเน้นให้ฟังเสียงใบพัดถังซักนะครับ ว่ามันมีการหมุนของใบพัดถังซักหรือเปล่านะครับ มันจะหมุนประมาณ หก ครั้งนะครับ ถ้าไม่ได้ยินการหมุนของใบพัดถังซัก แสดงว่าระบบจ่ายไฟให้กับ มอเตอร์ซักผ้านะครับ ไม่ทำงานนะครับ หลังจากนั้นโปรแกรมเซตเวลาเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นเวลาที่ ห้าสิบแปด นาทีนะครับช่างจรัญก็จะเน้นให้ดูให้สังเกตว่าปุ่ม แสดงสถานะการทำงานเนี่ยมันกระพริบกระพริบอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามันกระพริบอยู่นะครับ ให้มาสังเกตการจ่ายน้ำของเครื่องซักผ้านะครับ ในที่นี้มันไม่จ่ายน้ำให้กับตัวถังเครื่องซักผ้าเลยนะครับ ดังนั้นช่างจรัญก็ฟันธงได้เลยนะครับ เมนบอร์ดหรือบอร์ดเครื่องซักผ้า ตัวที่เห็นนี้นะครับ มีปัญหาก็คือตัวรีเลย์ไม่สามารถสั่งงานได้นะครับ ส่วนมากตัวรีเลย์นี้จะไม่ค่อยเสียนะครับ จะเสียตรงที่ลายวงจรของตัวขับรีเลย์นะครับ ในคลิปนี้ช่างจรัญก็จะมาแนะนำในการตรวจเช็คเจาะ บอร์ดเครื่องซักผ้าที่ทำการตรวจเช็คลายวงจรนะครับ ตรงนี้ก็คือแผ่นพลาสติกนะครับที่อยู่ใต้ปิ้นนะครับช่างจรัญก็จะทำกรอบสีเหลืองๆไว้นะครับ ให้ใช้มีดคัตเตอร์ลนไฟแล้วก็กรีดตามแนวที่ช่างจรัญ mark ไว้นะครับ ในขั้นตอนในการกรีดก็ระวังอย่าให้โดน ลายแผ่นปริ้นวงจรต่างๆนะครับ หลังจากที่ช่างจรัญทำกรอบไว้ตรงนี้นะครับ ควรที่จะเจาะตามที่ช่างจรัญ mark ไว้นะครับ เพราะว่าเวลาการซ่อมเนี่ยสามารถดูลายวงจรได้ครบเลยครับ หลังจากที่กรีด แผ่นพลาสติกเรียบร้อยนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ การ งัดแงะแผ่นพลาสติกนะครับ ช่างจรัญก็แนะนำว่าให้ค่อยๆงัดนะครับ อย่างงัดฝั่งเดียวมุมเดียวนะครับ ค่อยๆงัดให้มันรอบทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรางัดฝั่งเดียวเนี่ย มันจะทำให้แผ่นปริ้นหรือลายวงจร แตกเสียหายได้นะครับ หลังจากที่งัดรอบแล้วก็ใช้ไขควงใหญ่นะครับ ค่อยๆสอดเข้าไปแล้วค่อย งัดขึ้นมานะครับ หน้าตาวงจรที่เห็นมันก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งที่เราจะทำการตรวจเช็คนะครับ ก็คือตำแหน่งที่เป็นรีเลย์นะครับ ตรงที่ช่างจรัญทำกรอบสีเหลืองๆไว้นะครับ คือตำแหน่งที่เป็นด้านรีเลย์ที่อยู่ด้านบนเลยนะครับ ตรงตำแหน่งที่ช่างจรัญให้แนะนำในการตรวจเช็คนะครับ ก็คือระหว่างกรอบสีเหลืองทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนสีแดงก็คือการวัดความต้านทานนะครับ ว่าลายวงจร ทั้งสองจุดนะครับ ว่ามันมีความต้านทานหรือเปล่านะครับ ใช้มิเตอร์วัดย่านโอห์มนะครับ วัดค่อมระหว่างจุด mark สีเหลืองนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ จิ้มลงไปแล้วสังเกตว่ามันมีความต้านทานหรือเปล่า ถ้าไม่มีแสดงว่าลายวงจรขาด ให้ทำการต่อลายวงจรเข้าไปนะครับ โดยใช้สายไฟเส้นเล็กๆนะครับ จ้ำระหว่างวงกลมด้านบนถึงวงกลมด้านล่างนะครับ ตรงจุดที่ช่างจรัญ mark ไว้นั่นเองนะครับ หลังจากที่ท่านจำไปแล้วนะครับ ท่านก็สามารถใช้เครื่องซักผ้าในอาการเสียก็คือเครื่องไม่ทำงานแต่สามารถสั่งโปรแกรมซักผ้าได้เป็นปกตินะครับ ในคลิปนี้ช่างจรัญก็หวังว่าน่าจะเกิดประโยชน์สำหรับท่านที่มีความสนใจ อยากจะศึกษาในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ คลิปนี้ก็ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ชอบใจในเนื้อหาก็กดแชร์นะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่างจรัญกดติดตามช่างจรัญด้วยนะครับ เดี๋ยวช่างจรัญก็จะหาแนวทางในการซ่อมใหม่ๆมารีวิว โอเคครับ สวัสดีครับ